นี่ต้องเคาะไหม ต้องเจิกไหมหรือมันจับเลยตรงเนี้ย
เป็นของที่
สามทีได้อะ
พลาดแล้วเนี่ย เห็นไหม
เฮ้ยนะ บุ๋ย บุ๋ย เนี่ย
ไกลปะไกลปะ
ตีลงไป ที่เดิมเลย เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยมาแต่น้ำว่ะดี นี่นะฮะ สีฟ้า EG Star นะฮะ จะเป็นเคมูล่าแหละตรงเนี้ย 3.0 นะ ไอ้ มีหลอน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 มีหลอน ต้องมีคนเปิดอ่ะ ถนัดไม่ถนัด เนี่ยอันเนี้ยคือรอยแรกเลยตรงเนี้ย
เข้าไปหน่อย ออกจาก
เฮ้ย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  เอาว่ะ แพ้ว่ะ โยอะไรอ่ะขับคาบอ่ะ
คุย
ไปยอมเขา เฮ้ย หมึกบิ่มเลย จังหวะนี้บิ่มไม่บิ่มเอาหมดแหละ
โอ้โหลม
โอ้โหลมมาว่ะ
อย่างดีลมมีแต่ลมไม่มีคลื่น
เอาหาย
ห่างไปว่ามันห่างไปอ่ะ ห่างจาก200และ200ที่เราลอยกัน
เออห่างเยอะเลยเว้ย ห่างเยอะอยู่นะ ตกรถเหรอ
รถเปล่า ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ใช่ นึกว่ากระจกรถ <laughs> ตัวน้อยเลยแหละเนี่ย
จับลึกจริงนะ
จับลึก ผมเจอทีนึงแล้วผมต้องเปิดหน้าลอกให้มันลงไปอีกอะ เรือมันก็ไหลเร็วด้วยไง ประเด็นอะนะ
ไหนเร็วด้วย
เฮ้ยโอ้โหวัดไม่ทัน
เออตอนขึ้นนะเอาเรือลบขึ้นนะ
อุ้ยวัดไม่ทัน
คนน่าจะวุ่นวายดูแล้วเขาบอกคนเยอะวันนี้
วัดไม่ทัน อุ้ยโอ้โห วัดไม่ทันวะนะ
ตัวเล็กว่ะ
มันน่าจะโตมันโตไม่โตดูทรงแล้วอ่ะมันดึงแล้วมันปล่อยดึงแล้วมันปล่อยเลย
โอ้ห่างจากรอยเดิมเยอะเลย
นึกว่าตกรถแล้วรอยกี่รอยนี้
รอบนี้ไหลเร็วเว้ย
อยู่นอกไง ขยับเข้ามาขยับเข้ามา อ้าวไม่หันเงี้ยวัยรุ่น แต่มันจับลึกอยู่นะ
ตียากกับน้ำไหลไม่ดี น้ำพัด เออไหล
เฮ้ยนะ
เฮ้ย
บุ๋ย บุ๋ย อยู่หน้านะนี่แหละ
ไหนอ่ะ
บุ๋ย โอ้ยได้เรื่องครับตัวนี้ ใหญ่อยู่ได้อยู่อุ้ยมาแต่น้ำว่ะดี นี่นะฮะสีฟ้า บุ๋ยครับหมึกบุ๋ย จับเหรอ
นี่ไม่เบื่อหรอ
หลอน บุ๋ยครับหมึกบุ๋ย หัวฟาดขอบไว้นี่ด้วยไงให้มันกระเถิบเข้ามาใกล้เด็ก น้ำถอยหลังออกเว้ย ไม่ใช่รอยเดิมเลย
ใช่ ดูลมเนี่ย
รอยเดิมอยู่ข้างหลัง
ใช่เราเดินหลัง ห่างเยอะเลยออกเยอะเลย ออกไม่ได้อะ เฮ้ย
บุ๋ยบุ๋ย
ดึงหมด
ไอ้อยู่ เปิดหน้าลากส่งลงไปนะ อุ้ยโอ้ย
ก็ไม่ดึงดีกว่า
ก็ได้อยู่อ่ะ ไปบีบน้ำพุ่งเลยอ่ะ โอ้ยเคาะเครื่อง เน้นเน้น จับอย่างนี้คงวัดให้หนวดหงิกเลย จับแบบนี้ก็จะวัดให้หนวดหงิกเลย นี่ มันบิ่มลงมาเรื่อยๆวะ ไอ้พวกทำมองเนี่ย ทำมอง 3.0
มันดิ่งลงมาเรื่อยๆอ่ะ
มาช้อนท้องเนี่ย
ต้องมีตัวเปิดจริงกันเนาะ
ต้องมีตัวเปิดสักตัวอ่ะ
เอออย่าจับจุดถูกอะ
จับลึก แล้วลมก็ขนาดนี้ คลื่นขนาดนี้
ใช่ไหมเนี่ยใช่ดิ
ใช่ใช่
หลอน
ใช่ใช่
หลอนลม
หลอนลม คลื่นมันดึงสายอะบางจังหวะ อุ้ยโอ้โห โดนคู่ จังหวะปล่อยสายมันลงอะ
โอ้โห
มันยังดีวะ มาแล้วครับ สายเดียวกันเลย มาด้วยกันแน่นอนตัวเนี้ยอยู่ใกล้ๆนี่เอง ไปเลย
ใกล้อยู่นะ
นะเล่นไกลไว้เดี๋ยวผมเล่นใกล้เพราะผมจมเช้าของนะ เรียกต้องประสานงานไงแล้วเผื่อมันถอยไปก็เรื่องของน้าต่อน้าลากเข้ามา พระเจ้าช่วยกล้วยทอดซิ่ง เอาว่ะ
คลื่นอะไรถอนก็คลื่นอะไร
หมึกหรือเฮ้ยเย็บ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  เย็บ ปล่อยลงไปก่อนปล่อยลงไปก่อน มียับด้วย จะหลุดร้อยแล้วจะหลุดร้อยแล้ว นี่จะหลุดลอยแล้วจะหลุดลอยแล้ว หนวดหงิกไหมล่ะมือ โอ้ยวัดละ
ว่าได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่วัดซะตัวหดเลยตกใจสงสัย นี่นะฮะ EGISTA นะฮะโอ้โหได้เรื่อง สีนี้ยังเด็ดเลยชั่วโมงนี้ตอนนี้ เห็นบอเห็นบอ เฉยกินอ่ะ มันตัวอะไรวะน่ะ จริงเหรอวะตีเฉยกินอ่ะ ไหนอ่ะ พี่โม ลองบอกตีเฉยกินเขาว่า หมึกครับหมึกครับรู้จักหมึกป่ะครับ เฮ้ย
เฮ้ย
ใช้ได้วะฮะรูต้องมาวะ
ลูกต้องมาแล้ว
มา ต้องโอ้ มาเร็วเร็ว อันที่มันไม่หมึกบังนะ หมึกไม่บังหน้าเลย ได้แล้วล่ะช่างมัน พอแล้ว ถ่ายเยอะเปลืองแบต
คนอยู่ไหนคนน่ะ นี่มันจะของปลอมนะ
ไม่ใช่
กูระแวงคนชิบหาย
นะหลุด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  หลุด
เหรอ
หลุด หัวจังวัดหลับแล้วนะ เฮ้ยยับอีกโอ้ย ยับอีกโอ้ย มันยับเว้ยสองทีอ่ะเราไม่เอา ยับสองทีอ่ะปึกปึกเลยอ่ะ
อยู่อ่ะไม่อยู่
ไม่อยู่แต่ว่าทีนั้นมันจับ
ใช่ปะใช่
ใช่ใช่ อ๋อพอเปิดหน้ารอบทิ้งสายลงแม่งดึงเลย แต่เสียดายตัวนั้นว่ะ ตัวนั้นแรกตึงกว่า นี่นะฮะ ตัวที่ตามน่าจะเป็นตัวที่ตามยับนะ ใช่ครับ นะฮะ เข้ามาลอยใหม่ เข้ามาลอยใหม่เข้ามาลอยใหม่ นะฮะ นี่ต้องเคาะไหม
ฮะ
ต้องเจิกไหมหรือมันจับเลยตรงเนี้ย
เรื่องของพี่
สามทีได้อะ
พลาดแล้วเนี่ย เห็นไหม
สามทีก็ได้นี่หว่านะ แต่นะต้องเจอสองที ผมเจอสามทีว่ะ สามทีครึ่งเลยนะ
หดแล้วนะ
หดเลยวัดสหดเลย นี่นะฮะหมึกบิ่ม <laughs> วัดจนหด เฮ้ยทำไรอะทำไรอะหลอนเลย เอ้ยเฮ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 ้ยไม่กดปุ๊บเลยเอ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
สามทีอะนะนายคิดดูดิ
ไม่ใช่ละ อะไรวะเนี่ย มันไปจับตะกั่ววะ
หลอนเลย มันชอบเป็นอย่างนั้นไงหรือมันจับหัว หรือมันจับหัวโย มันชอบจับด้วยนะหัวโยอ่ะ
ผมตะกั่วมันมีตะกั่วอยู่อ่ะ
ฮะโอ้โห สายหาแล้ว ตอนนี้น่าจะมีไซส์หน่อยอ่ะ3 นิ้ว <laughs> ไซส์3 นิ้ว
เออมีเล่นอย่างนี้ดิ
โอ้โห หมึกครับเนี่ยหมึก แต่มีหนวดถ้าตัวผู้ อุ้ยดีนะ ดีนะลงไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย ท็อปชาตรีก็โดนนะครับ
มันกล้อง
ท็อปชาตรีก็โดนนะครับ หมึกบิ่มฮะตกหมึกบิ่ม ถ้าตัวเล็กคือหมดฝูงแล้วนะ
ไหนดู
ตึงอยู่เหรอตึงอีกแล้ว ไหนตึงโอ้
ดู
คืออะไร มีทำลายหลักฐานเลยแล้วบอกตึงอยู่
ขากล้องเลย
เราปะการังน้องตึงอยู่
ก็ตอนแรกมันเหมือนเลยอะ
นี่
ตรงดำๆผมจำได้อยู่มาอยู่ขอบดำๆอยู่
อยู่ตรง อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย <laughs> บางทีก่อนละเดี๋ยวไม่โดด เอาแล้วนะ มันอยู่ขอบๆเนี่ยหมึกอะ เนี่ย
ไกลปะไกลปะ
ตีลงไป ที่เดิมเลย
มีปะมีปะ
อย่างนั้นเลยนั่นแหละ มันอยู่ตรงขอบดำๆอ่ะ
ขอดำๆปะ
เออขอบ แนวหินอะ เออ เฮ้ยมีเพื่อนตามมาว่ะ กลับกันดีกว่าฮะไปครับกลับกันดีกว่า เย็นแล้ว นี่ก็น่าจะ5 โมง 5 โมงครึ่ง กลับกันดีกว่าฮะไป เดี๋ยวต้องเดินทางกลับกันอีก บรรยากาศตอนเย็นนะฮะโอ้โหโคตรดี อากาศตอนเย็นนะฮะโอ้โห โคตรดีครับแต่เพลียมาก ไปครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ